เดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกคนมาดูไข่ของแม่นี่นะ ดำภูพานนะครับทุกคน แม่เป็นดำภูพานนะ และก็ ส่วนพ่อก็จะเป็นเหวินชางนะฮะ <laughs> อายุประมาณห้าเดือนใกล้ถึงหกเดือนนะ ส่วนดำภูพานยังไม่ถึงนะ ประมาณสี่เดือนกว่าๆเกือบห้าเดือน แต่ เดือนพ่อเหวินชางครึ่งแล้วต้องขายละ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู ลูกไก่ไข่ตัวผู้นะที่ผมเพิ่งซื้อมา ประมาณเจ็ดวันนะ เพราะว่าผมไม่ว่างถ่ายเลยนะครับทุกคน นี่นะก็อกไฟอยู่นะตอนนี้ อ้าวชิบหาย <laughs> มีคนหลุดออกมา อันนี้ก็อายุประมาณได้ประมาณเจ็ดวันก็วันนี้นะเจ็ดวัน อายุครบเจ็ดวันวันนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเริ่มเหี่ยวเข้ากันละ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงห้าสิบนะ ตอนเช้าอากาศก็เริ่มหนาวนะทุกคน ตอนเช้านี้อากาศยี่สิบองศานะ มันต้องกกไฟตลอดนะ ส่วนตัวใหญ่ก็เปิดแค่เฉพาะตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวสักแปดโมงมันก็จะปิดนะ เพราะผมเอามีตัวตั้งเวลาปิดเปิดไฟนะทุกคน มาเดี๋ยวเราเร่งเร่งเร่งมือดีกว่าฮะ เพราะลูกไก่หิวข้าวละ เดี๋ยวรีบไปเอาอาหารไก่ให้ไก่ดีกว่า ไปครับ เพราะลูกไก่หิวข้าวมาก ไม่มีใครออกมานะ วิ่งตามตูดมาเลย ปิดประตูก่อน ตอนนี้ผมก็เอาอาหารไก่มาแล้วนะ ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ผมเอานะ เพราะว่าผมถ่ายแค่มือข้างเดียวนะ มันถ่ายไม่ได้นะทุกคน มา โอเค เอาที่อาหารไก่ไปวางก่อนนะ รู้สึกว่าลูกไก่หิวข้าวมากฮะ เจ็ดวันนี้อาหารลูกไก่เริ่มกินอาหารเก่งมากนะทุกคน สองมีมีอยู่ประมาณสองร้อยกว่าตัวนะทุกคน ประมาณสองร้อยแปดตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าเขาแถมมาอย่างละสี่ตัวนะ โอเคมา เริ่มกินเก่งแล้ว เอ้า มีตัวหลุดเข้าไปได้ยังไง ผมเกือบไม่เห็น มีคนกินก่อนก่อนเพื่อนละ ไม่รอเพื่อนเลย โอเค เดี๋ยวผมให้ตัวเล็กก่อนนะ เพราะว่าตัวเล็กหิวข้าวแย่งกันกินมากเลย ที่ผมเอาลูกไก่เอาไว้ที่แคบๆ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่า ถ้าเอาที่ใหญ่ๆเนี่ย ถ้าที่กว้างๆให้ลูกไก่อยู่เนี่ย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงอากาศฤดูหนาวใช่ไหมทุกคน อ่า ลูกไก่เนี่ยมันจะไม่ยังไม่รู้นะว่าตรงไหนมันควรจะอยู่ ตรงไหนไม่ควรจะอยู่นะ ผมเปิดไฟให้มันอยู่แล้วนะ ตอนนั้นผม อ่า วันแรกที่ผมเอามาแล้วผม ทำกรงใหญ่กว่านี้นิดนึงนะ แล้วมันไม่อยู่ที่หลอดไฟนะทุกคน มันไปอยู่อีกมุมหนึ่งที่ไม่มีหลอดไฟแล้ว แล้วก็หนาวด้วย ผมก็เลยเปลี่ยนแผนนะ ก็เลยเอามันอยู่ที่แคบๆนี่แหละ ให้มันอยู่ได้กกหลอด อ่า กก กก หลอดไฟไปด้วย มา รู้สึกว่าตัวใหญ่จะเหี่ยวเข้าละ เดี๋ยวเราไปให้อาหารตัวใหญ่ก่อน โห บินออกจาก <laughs> เล้าโคตรเยอะ สิบกว่าตัวมั้งเนี่ย โอ้หน้าทางน่าจะหิวข้าว ไก่ขี้ใส่ในนี้นะทุกคนเดี๋ยวสงสัยต้องเอาออกก่อนอ้าวมีตัวหลุดเข้าไป หลุดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยขี้เต็มนะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกก่อนแล้วกันนะ โอเคตอนนี้ก็เอาขี้ออกแล้วมาให้อาหารไก่ต่อ มันแย่งกันกินมานะสองอันยังไม่ค่อยพอนะทุกคนต้องสักสามอันนะที่ใส่อาหาร ตอนนี้งบมีจำกัดนะก็เลยยังไม่ได้ซื้อ โอเคก็แย่งกันกินนะส่วนไอ้พวกอยู่ด้านนอกก็ไม่โดดมาสักทีนะ โดดมาเข้าในเราแค่สองสามตัวเองเดี๋ยวสงสัยต้องจับ หนึ่งตัวสองตัว โหกล้ามเนื้ออ้วนมากอ้วนจริงๆนะเนี่ยกินอาหารเยอะ <laughs> จะหนีไปไหน กี่ตัวแล้วมั้งเนี่ยห้าหกตัวแล้วมั้ง นี่แน่อุ้ยตัวอ้วนจริง ตัวอ้วนเกือบทุกตัวนะบางตัวก็ไม่ค่อยกินอาหารกินอาหารไม่ค่อยเก่งกัน โอเคเลยประมาณสี่ตัว ตัวเล็กนี่อุงก็มีแต่กล้ามเนื้อเหมือนกันนะ ส่วนมากก็มีแต่กล้ามเนื้อนะทุกคนไม่ค่อยมีกระดูกนะ มา น่าจะให้จนหมดถังนี่แล้วนะเพราะว่าผมกะไว้แล้วว่ามันต้องกินให้หมดนี่นะ ไม่รู้ทุกคนให้อาหารเป็นยังไงนะผมจะให้อาหารนี่หมดก่อนสิบเอ็ดโมงนะทุกคน แค่คือให้มันกินยาวๆถึงสิบเอ็ดโมงนะ ถ้าตอนอาหารตอนสิบเอ็ดโมงอาหารไก่ยังไม่หมดผมก็จะยกออกเลยนะ โอเคตอนนี้ผมว่าน่าจะหมดก่อนสิบเอ็ดโมงแน่เลย แต่ผมว่าก็น่าจะพออยู่ แย่งกันกินแล้วฮะ รู้สึกว่าอาหารจะไม่พอจริงๆนะเนี่ยที่ใส่อาหาร ยังเหลือตั้งสิบกว่าตัวนะที่ไม่ได้กิน โอเค เทเลยแล้วกันนะน่าจะ มีแต่นี่ละ โอ้โหมีตัวมารอ ตัวข้างนอกมารอแล้วฮะรอที่ประตูเลย มาเดี๋ยวให้ตัวเล็กก่อนแล้วกันเพราะว่าตัวเล็กกินเก่งมากอาหารหมดเลย โอเคมันต้องน่าจะหมดแล้วมั้ง ตอนแรกมันมีแค่สามถาดแดงนะอุ้ยน้ำหมดพอดี โอเคเดี๋ยวผมจะมาให้น้ำจุลินทรีย์ให้มันกินด้วยนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะทุกคน ที่ผมเลี้ยงอ่ากับอ่าเลี้ยงไว้ที่โรงเรียนเล็กๆนี้เลี้ยงประมาณสามร้อยกว่าตัวที่มันไม่ค่อยเหม็นเพราะว่า ผมให้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้มันกินนะ มันก็เลยทำให้กลิ่นขี้ไก่ไม่ค่อยมีนะถามว่ามีไหมก็มีอยู่ครับทุกคน จากร้อยก็เหลือสัก สิบหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ กลิ่นขี้ไก่ก็ลดไปเยอะเลย โอเคเดี๋ยวผมไปตักน้ำให้ไก่ดีกว่า ก่อนอื่นก็ไว้อาหารแล้วกันไม่ไหวฮะทุกคนไปตักน้ำไก่นี่ยังยังตามไปเลยฮะ ต้องให้มันกินข้าวก่อนนะ เพราะว่าตัวอยู่ข้างนอกนี่ตามตูดแล้วฮะกลัวเหยียบกลัวเหยียบมันนะ เอาข้าวเปลือกให้มันกินกัน ผมฝึกให้กินข้าวโพดอยู่นะทุกคนฝึกได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วฮะมันก็จะมีบางตัวกินเดี๋ยวบางตัวก็ไม่กินนะ แต่ผมก็ช่างเหอะ <laughs> รอบที่แล้วผมก็เคยอยู่นะไม่ให้วันนั้นไม่ให้ข้าวเปลือกเลยให้แต่ข้าวโพดแต่บางตัวที่ไม่ได้กิน ข้าวเปลือกก็ไม่กินข้าวโพดไม่ยอมกินข้าวโพดเลยอ่ะผมกลัวมันผอมนะ กลัวมันอดตายเหมือนกันผมก็เลยช่างช่างเหอะ ไก่ตัวนี้คนในหมู่บ้านเขาก็เริ่มมาซื้อแล้วนะผมขายได้ประมาณสิบกว่าตัวแล้วฮะทุกคน น่าจะสิบเอ็ดถึงสิบสองตัวนี่แหละ มันก็จะเหลืออยู่ประมาณสามสิบกว่าตัว เราเราสามสิบกว่าตัวนะ มันก็จะมีไก่สามสายด้วยนะแล้วก็เหวินชางแล้วก็ดำภูพานและที่เหลือก็เป็นไก่บ้าน ส่วนใหญ่จะเป็นไก่บ้านนะทุกคน ไก่สามสายมีประมาณ สามสี่ ตัวแต่ผมอาจจะไม่ขายนะ ผมจะเก็บเอาไว้ให้เหวินชางดีกว่าผสมกับสายเหวินชางดีกว่าฮะเพราะว่าสามสายกินอาหารเยอะดี กินอาหารเก่งแล้วก็โครงสร้างใหญ่ด้วยนะ ผมก็เลยกะจะเอามาเข้ากับสายเหวินชางดีกว่า เพราะเหวินชางตัวไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่ตัวตัวอ้วนเหมือนกันตัวอ้วนเตี้ยๆแต่มันเหวินชางดีอย่างหนึ่งครับทุกคนมันไข่เร็วมากนะ ตอนนั้นที่มันมีอยู่เดี๋ยวผมเหลืออยู่หนึ่งคู่นะผมซื้อไข่มาฟักประมาณสิบเอ็ดฟอง ฟักได้ประมาณหกตัวนะทุกคนตายหมดเหลือแค่ สองตัวนะก็คือตัวผู้กับตัวเมีย แต่ ตอนที่ประมาณสามเดือนนะผมเอาปล่อย มันก็เลยตายเลยตัวเมียก็เลยตาย อันนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะทุกคนที่ผมจะให้ ผสมในน้ำให้ไก่กินนะอันนี้ก็จะเป็นขวดเมื่อวานนะ ใส่หมดเลยแล้วกันนะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันดีมากนะทุกคนมันทำให้ไก่ท้องไม่เสียด้วยนะ ถ้าไก่ท้องเสียเป็นไงสำหรับคนไม่รู้ก็จะเป็นไก่ที่แบบขี้ขาวแล้วก็ขี้เขียวนะหรือว่าขี้เป็นน้ำนะทุกคน ถ้าขี้สุขภาพดีก็ต้องเป็นก้อนนะทุกคนก็จะเป็นก้อนมาละผมก็ถ่ายแค่มือเดียวนะ วิดีโออาจจะโดนตัดตัดต่อต่อบ้าง โอเค น่าจะไม่มีไก่ออกมาแล้วนะเพราะว่าผมให้อาหารไปเมื่อกี้ เดี๋ยวฮะให้น้ำใหม่ให้ไก่กินนะนะ เดี๋ยวฮะเริ่มกินแล้วฮะ ใครที่มีสังเคราะห์แสงก็สามารถให้ได้นะทุกคน เลี้ยงไม่มีที่เลี้ยงแบบเลี้ยงแคบๆแบบนี้ก็ลดสามารถลดกลิ่นขี้ไก่ได้เยอะเหมือนกัน โอเคมา ไอตัวที่ไม่ค่อยกินก็น่าจะกินอิ่มแล้วนะมั้งเนี่ย โอเค เริ่มกินน้ำแล้วฮะ เห็นไหมมันก็จะสามารถกินน้ำได้แต่ผมสังเกตว่าการที่ผมให้สังเคราะห์แสงนี่มันก็กินอาหารเยอะ กว่าปกตินิดหนึ่งนะไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่า โอ้กินอาหารเก่งมากฮะอาหารใกล้หมดละแต่ผมน่าจะปล่อยนะเพราะว่า ก่อนสิบเอ็ดโมงยังไงซะอาหารก็น่าจะหมด ผมเทให้หมดก่อนแล้วกันมั้งเนี่ยน่าจะเทให้หมดดีกว่า เพราะว่าไก่กินเก่งมากครับทุกคนตัวเริ่มใหญ่ละ ไม่รู้ว่าแถวบ้านทุกคนขายโลเท่าไหร่นะแต่แถวบ้านผมพ่อค้าคนกลางเขามารับนะ โลเจ็ดสิบบาทนะทุกคน หกสิบวันน่าจะได้ถึงโลหรือเปล่าผมกะจะเร่งน้ำหนักให้มัน สักห้าสิบวันดูซิว่าจะได้น้ำหนักหนึ่งกิโลหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาลองมาลองลุ้นกันนะเดี๋ยววันที่ เหลืออีกประมาณสิบเหลืออีกประมาณสองวันนะทุกคนไก่นี่จะครบหนึ่งเดือนนะ เดี๋ยววันที่สิบสองเดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักกันวันนี้วันที่สิบนะทุกคน เดี๋ยววันที่สิบสองเราจะมาชั่งน้ำหนักกันนะว่าไก่หนึ่งตัวน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ ตัวเล็กก็กินเก่งไม่แพ้กันเลยฮะทุกคนโอ้กินเก่งจริง แถวบ้านใครที่กกไฟลูกไก่ยังตายก็ลองเอาของผมไปอีแบบแบบของผมไปใช้ก็ได้นะทุกคน ก็คือให้ที่แคบๆมันอยู่นะ มันจะได้นั่ง กกหลอดไฟด้วยนะ โอเคฮะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูไข่ของเหวินชางดีกว่า ที่ผสมกับไก่ดำภูพานนะทุกคน แต่ดำภูพานนี่ผมกะจะไม่ตั้งใจผสมกับเหวินชางนะ ผมกะจะเอามาทำกับข้าวกินนะแต่ มันเหลือนะทุกคนผมก็เลย ปล่อยไปเลยนะปล่อยตามเลยเลย ปล่อยแบบธรรมชาติเลยแล้วก็เลยผสมกับเหวินชางนะแต่ไข่เป็นไข่ชุดแรกนะทุกคนไข่อาจจะใบเล็กนิดนึงนะ เป็นไข่ชุดแรกเลย อันนี้ก็จะเป็นที่นอนของไก่เหวินชางกับแม่เขานะ อันนี้ฮะก็จะเป็นไข่นะฟองค่อนข้างจะเล็ก ฟองเท่าๆกับไก่แจ้นะครับทุกคน ฟองเล็กมาก เป็นไข่ชุดแรกเลยนะ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าวันที่สามวันที่สิบสองเราจะมาชั่งน้ำหนักไก่กันครับ